อัปเดตอาการนะครับหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุนะครับประสบอุบัติเหตุจักรยานยนต์ล้มนะครับขาหักนะฮะในวัน จันทร์ที่ 18 นะครับมีนาคมนะฮะ ก็วันอังคารที่ 19 ก็ทำการผ่าตัดนะฮะ แล้วก็พักฟื้นอยู่ทั้งหมด 3 วันนะครับที่โรงพยาบาลหล่มสักนะครับหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยนะฮะ จนถึงวันพฤหัสนะครับวันพฤหัสที่ 21 นะครับช่วงบ่าย ก็ถ้าไม่มีการติดเชื้อนะครับ ทางโรงพยาบาลก็จะให้กลับไปพักฟื้นที่บ้านนะฮะ ซึ่ง ขั้นตอนการรักษานั้นก็จะมีการ เริ่มต้นตั้งแต่การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้แผลเนี่ยมีการบาดเจ็บ มากขึ้นนะครับ แล้วก็นำตัวเข้าส่งโรงพยาบาลนะครับก็จะมีการเอ็กซเรย์นะครับเอ็กซเรย์เพื่อที่จะดูว่าอาการ หักหรือ บริเวณส่วนอื่นของร่างกายเนี่ยมีจุดไหนที่ มีอาการบาดเจ็บอีกบ้างนะฮะแต่ว่ามีการเอ็กซเรย์แล้วก็มีบาดเจ็บแค่ที่ขาอย่างเดียวก็คือขาหักนะฮะ ก็จะมีการ เนี่ยนะฮะเอ็กซเรย์เสร็จแล้วก็ รอที่จะส่งตัวไปโรงพยาบาลหล่มสักนะฮะเพื่อที่จะ เข้าห้องผ่าตัดนะครับก็ทำการผ่าตัดโดยวิธีการบล็อกหลังนะครับเพื่อที่จะ ทำการผ่าตัดนะฮะแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลออกจากห้องผ่าตัดเนี่ยมาพักฟื้นเป็นเวลา 2 วันนะครับจนถึงวันพฤหัสที่ 21 นะครับก็ ช่วงบ่ายนะครับก็ได้ นำตัวออกจากโรงพยาบาลนะครับเนื่องจากไม่มีการติดเชื้อแล้วก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านนะครับแผลก็ยุบหายดีแล้วนะฮะช่วงนี้ก็เป็นการพักรักษาตัวและงดลงน้ำหนักเป็นเวลา 2 เดือนนะครับ